อารุณสวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาแจกโค้ดเกม Roblox Map Untitled Boxing นั่นเองนะครับเพราะมันน่าจะเข้ามานานแล้วแหละผมว่าจริงๆบางคนอาจจะได้โค้ดไปแล้วแต่ว่าก็ไม่เป็นไรถึงแม้จะตามกระแสไม่ทันเอ้าเออเออกดผิดกดผิด ดีตัวเลยนี่ไงโอเคเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะผมขอแจกเลยแล้วกันเมื่อกี้ผมเผลอเข้าไปผิดเดินผิดเดินผิดนะครับเอาเริ่มตั้งแต่โค้ดแรกนะครับเออคือโค้ด A S U R A นะครับ A เออไม่ใช่เออถูกแล้ว A แล้วก็เอออยู่ไหนวะ S U R A อ่ะนี่ได้หรือเปล่าเอ่ยชิปนี่ได้สามสปินได้โคตรน้อยอ่ะโค้ดตอบโค้ดถัดไปนะครับแล้วก็โค้ดถัดไปคือโค้ด P O W E R W E R L E V E หรือเปล่าเออถูกแล้ว L E V E L เอ่อโอเคน่าจะถูกแหละนะฮึบฮึบได้เก้าเก้าร้อยเหรอเก้าร้อยหรือเก้าพันลืมดู <laughs> เอ่อถัดไปก็น็อกดาวอะไรสักอย่างนะครับ K N O C K อ่าโอเค D O W N D O W W ไหนวะแล้วก็ N เนี่ยเจอละยังไม่ครบนะทุกคน F I T S F I T S นี่ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นโค้ดอีกโค้ดหนึ่งห้าสปินแล้วก็โค้ดเหลือสองโค้ดสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมอ๋อจะลบทำไมวะ A V A T แล้วก็อืม A R ชึบนี่แหละหุยได้สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าใช่หรือเปล่าแล้วเขาเว้นทำไมสงสัยว่าทำไมไม่ทำห้าพันไปเลยทำไมต้องมีสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าอ่ะโค้ดสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมโค้ดเป็นโค้ดของสไตล์ใหม่นะครับที่เข้ามาพร้อมสไตล์ใหม่หรือเปล่าไม่รู้ C O O L C H A แล้วก็ N G E R E N G E S N G E S โอเคเดี๋ยวสปินมาได้เยอะพอสมควรนะครับผมอยากได้สไตล์ใหม่ว่ะเนี่ยมันมีสไตล์หนึ่งอะที่เข้ามาใหม่ครับท่านผู้ชมไหนวะอันนี้ป่ะสวิตสวิตแลนด์ไอซีไม่ใช่ดิมันคือสไตล์อะไรอะผมอยากได้อันเนี้ยเดี๋ยวผมไม่รู้มันมีโค้ดอะไรหรือเปล่าผมลองหาดูก่อนอันนี้นะครับท่านผู้ชม มีหรือเปล่านะ มีหรือเปล่า ชิป โอเค ลองออกไปใส่ดู ผมจำละ ใช้ใช้มือถือจำ โค้ดมันน่าจะเขียนว่า ผมไม่แน่ใจนะมันมันคือโค้ดหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดเป็นโค้ดก็เป็นเรื่องที่ดีนะ S W I T C H T C H หรือเปล่าแค่นี้เปล่า หรือว่าต้องใส่อีก เอาต้องใส่อีก โอเค ต้องใส่ใหม่แต่ต้นเลยอ่ะ S W I T แล้วก็ C H เป็นวรรค H I T มีหรือเปล่าเอ่ย มีหรือเปล่าเอ่ย ไม่มี โอเค โค้ดปลอม แค่เป็นสไตล์ใหม่ โอเคนะครับท่านผู้ชม ผมขอลองสุ่มเจ็ด spin ที่ผมได้มานะครับ ว่า เออ ไม่ใช่ดิ น่าจะได้ น่าจะได้ประมาณ สิบห้า spin ปะ เออ ที่เหลือน่าจะเป็น spin ที่ผมได้มาเอง โอเค ว่าผมจะได้สไตล์นี้หรือเปล่า ผมหวังว่าจะได้นะครับ อืม ถ้าเกิดไม่ได้สไตล์ switch ก็ขอสไตล์ shotgun ที่มันเปลี่ยนใหม่นะครับ เพราะสไตล์ช็อต shotgun ที่เปลี่ยนใหม่มันก็ ถ้าเกิดเล่นเป็นนะท่านผู้ชมมันก็ ก็โกงใช้ได้ คือมันจะมีจังหวะให้กดใช่ไหมแล้วเราต้องกดให้โดน ตอนนี้เหลืออีก สี่สิบ โอ้โห สี่สิบ spin ตอนนี้คือ spin ผมอ่ะ พอสุ่มได้ แต่ปัญหาคือเวลาผมจะพอไหม นั่นแหละ ท่านผู้ชมปัญหา นะครับ เออ จังหวะเมื่อกี้ผมตัดคลิปไปแบบหนึ่ง แต่ก็ยังไม่ได้อยู่ดีอ่ะท่านผู้ชม อันนี้คือสไตล์โคนอสผมเก็บไว้ ถึงแม้จะเล่นไม่เป็นก็เถอะ จริงผมเล่นเป็น เล่นเก่งมาก ขนาดนั้น ขนาด ขนาดที่ว่า ขนาดที่ว่าบอทยังไม่อยากเล่นด้วยเลย เพราะว่าผมกากเกิน <laughs> ผมแค่มีสไตล์ดีๆเท่านั้นแหละ แต่ก็เล่นไม่เก่งหรอก เออ สไตล์อะไรนะ สไตล์อะไรนะ ผมอยากได้ อยากได้สไตล์เนี้ย shotgun ไม่ก็สไตล์เนี้ย ผมไม่เคยใช้เลย ผมไม่ ผมอยากรู้เหมือนกันเป็นอะไรยังไง เท่าที่ผมเคยเห็นนะ เคยเห็นสไตล์เนี้ย คือมันสไตล์เนี้ยสามารถใช้ได้สองข้างครับท่านผู้ชม ก็คือใช้ได้ทั้งซ้าย ใช้ได้ทั้งขวา คือ เดี๋ยว ทำไมหน้าจอเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ย เหมือนโดนผม เหมือน เหมือนผมโดนใครต่อยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย แปลกๆอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราสุ่มรอบสุดท้ายก่อน เดี๋ยว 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 เดี๋ยวโดน เหมือนโดนใคร เหมือนโดนใครกด skill ใส่อ่ะ โอ้โห โดนจริงๆด้วย โอ้ย จะทำไงดีเนี่ย เอาแล้ว ปิดการไปเลย ปิด ปิด พี วี พี ไปเลยนี่ ไม่ต้องทำอะไรหรอก กลับไปสุ่มเหมือนเดิมดีกว่า โอ้ย หน้าจอผมยัง ไม่เป็นไร น่าจะสงสัยน่าจะโดนสไตล์แฮนโล แฮนโลอยู่ไหนเนี่ย แฮนโล เท่าที่ผมดูสไตล์เนี้ยคือมัน ส่วนใหญ่สไตล์ปกติอ่ะใช้คำว่าปกตินะเขาจะเอาฝั่งซ้ายอ่ะไว้ข้างหน้าคือหมัดแย็บใช่ไหมแล้วฝั่งขวาคือหมัดตรง หรือไม่บางสไตล์ก็อาจจะเอาสองมือมาปิดหน้าแต่อันนี้คือมันเปลี่ยนได้ทั้งสองข้างเนี่ยเห็นไหมอันนี้ใช้หมัดซ้ายเห็นไหมท่านผู้ชม เนี่ย แต่ว่าสไตล์เนี้ยใช้ได้ทั้งสองอย่างก็คือจะเอามือขวาไว้ข้างหน้าหรือจะมือซ้ายไว้ข้างหน้าก็ได้ แล้วแต่ เอ้ยขึ้นอะไรเนี่ย ขอร้องละได้เถอะอยากเห็นสไตล์ใหม่ งั้นผมขอข้ามเลยนะครับท่านผู้ชม เพราะอีกนานบอกเลยผมไม่ได้เอาสคริปต์ ไหนๆก็เหลือยี่สิบสปินสุดท้ายแล้วผมสุ่มให้หมดเลยแล้วกัน เออผมลืมบอกท่านผู้ชมไปเดี๋ยวคลิปหน้าผมอาจจะทำ อาจจะนะแต่ยังไม่แน่ใจผมว่าอาจจะ ทำเป็น แบบว่า สอนหาสปินกับเงินในเกมอันในเกมเอ้ยในแมป Untitled Boxing เนี่ยแหละ เงินอ่ะเจ็ดวิธีบอกไว้ก่อนเจ็ดวิธี เท่าที่ผมหามาได้นะ แต่จริงๆอาจจะมีเยอะกว่านี้อ่ะแต่ผมหาได้แค่เจ็ดวิธีนั่นแหละ เฮ้ยเหลือสิบแปดที เงินผมจะหมดแล้วดูเงินผมด้วย แต่ยังไงผมว่าเงินผมก็พออยู่แล้วแต่เวลาไม่น่าพอ จะทันไปเถอะ เวลาก็เหลือน้อยละ ขอลองละ ซื้อสปินก็ไม่ได้เสียเปล่าๆเฮ้ย ซื้อเลยได้ไหมผมมีแค่ศูนย์ Robux ไม่ไม่ผมมีแค่หนึ่ง Robux เองเนี่ยหนึ่ง Robux อยู่ไหนเนี่ย ซื้อไปเลยหนึ่ง Robux ซื้อไม่ได้หรอก เฮ้อเฮ้อโดนหลอก เออละเคาน์เตอร์เหรอ ปกติเคาน์เตอร์น่าจะเป็นสไตล์เอ้าค้าง ช่างมันเถอะ เอาค้างอยู่หน้าหลักนี้ด้วยท่านผู้ชมเอ้า เอาแล้วไง error เออ ก็จะมีเงินได้ไงล่ะ ผมก็ไม่มี Robux อะ อืม ร้อยเหลือสามไอเหลือห้าสิบเป็นสุดท้ายแล้วกัน โอ้ my god ท่านผู้ชมผมได้มันมาแล้วยาฮู นี่ผมได้มันมาแล้วสไตล์ใหม่แต่ยังเหลืออีกเก้ารอบที่มีโอกาสได้สไตล์หนึ่งโอเคไหนๆก็ได้สไตล์ใหม่มาละขอล็อกมันไว้ก่อนแล้วกันตอนนี้ยังอย่าเพิ่ง เล่นแล้วก็เปิดโคนอสออกโอเคผมจะขายโคนอสทิ้ง ผมหวังว่าจะได้สไตล์ shotgun เนี่ยผมอุตส่าห์ลงคูณสามไปเลยเนี่ย โอเคเหลือเก้ารอบทุกคนไอ้ทำอีกสิบรอบดิท่านผู้ชม ผมน่าจะทำให้ได้สไตล์นี้แหละถ้าเกิดได้สองสไตล์เนี้ยเดี๋ยว เอ่อต่อจากคลิป คลิปไอ้นั่นอะอะไรวะ คลิปเจ็ดวิธีการหาเงินกับสปินอะผมอาจจะรีวิวสองสไตล์เนี้ยผมว่าสไตล์เนี้ยเท่าที่ผมเคยดูนะ ผมว่ามันไม่น่าดีแต่ถ้าเกิดเล่นเก่งก็น่าจะดีอยู่แต่สไตล์เนี้ยคือดีจริง shotgun แต่ก่อนน่ะ shotgun เป็นระดับแค่สี่ mythic เองนะ ตอนเนี้ยกลายเป็น อ่า เดี๋ยวนะดิฮะ ผมเพิ่งจะสังเกตได้ว่ามิ mythic mythic มันดีกว่า legendary ไม่ใช่เหรอ มันต้องเป็น epic ดิ ผมอ่านผิดหรือเปล่า น่าจะอ่านผิดแหละ ผมอ่านอังกฤษไม่ออกอะอุ้ยได้อีโป้อีโป้มีแล้ว ผมลบไปแล้ว เอ้ย ผมสุ่มไปแล้ว เอามา ห้ารอบสุดท้าย เอาละ เอา shotgun มาซะ shotgun สไตล์คูณสาม เงินผมจากแสนกว่าๆนี้ตอนนี้เหลือแค่เก้าหมื่นเก้าพันละ ถ้าเกิดไม่ถ้าเกิดผมไม่มีไอโค้ดก่อนในเนี่ยผมจริงๆเงินผมอาจจะตกไปอยู่แค่แปดหมื่นแล้วด้วยซ้ำเอาละเหลืออีกไม่กี่รอบเหลืออีกแค่สองรอบสุดท้าย เอาละมาซะมาซะมาซะ shotgun ไม่ใช่ shotgun ไม่ใช่ hand roll เว้ยเอา shotgun มา เอา shotgun มา มาเถอะมาเถอะยังไม่จบมารอบสุดท้ายรอบนี้มันล็อกมันล็อกสีทอง แต่ไม่รู้ว่าจะได้สีทองอันไหน มาคูณสามคูณสามกดไว้กดไว้ กาลาลาลา กดไว้คูณสาม ปิดตาห้ามดูห้ามดู เอาละได้ทะได้ซะ shotgun เฮ้ยจะเสียวนิดนึงแฮะ เฮ้ยเอาโหย โอ้ยโมโหแทนไหม Freedom ผมผมผมว่าไม่ใช่ว่ามันเล่นไม่เป็นนะ แต่ ผมเล่นเป็นนะ Freedom อ่ะ แต่ผมไม่อยากได้ Freedom เท่าไหร่ เห็นไหมท่านผู้ชม เนี่ย มันเล่นได้ทั้งสองข้างเลย เห็นปะ ปกติเขาจะเอาฝั่งซ้ายขึ้นหน้า แต่นี่สามารถเอาฝั่งซ้ายฝั่งขวาขึ้นหน้าก็ได้ แล้วไหนๆก็ก่อนจะไปผมขอลอง skill หน่อยแล้วกัน เดี๋ยวนะ อ่ากดผิด ต้องกดหนึ่งโอเค นี่เปิด พี วี พี เลย แล้วก็เตรียมต่อยเลย มา อยากเห็น skill เหมือนกันว่า skill R นี่มันจะเป็นยังไง จึ๊บตึม เอ้า เอ้าทำไมมันไม่ปลดล็อก skill หรือต้องกดอีโมจิเหมือน โคนอสหรือเปล่า ไหนลองดูสิ ก็ไม่ได้กดอีโมจินี่หว่า เออช่างมันเถอะ งั้นไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าท่านถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับงั้นสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ